แก้ว ringneck สีเหลือง
เหลืองมากเลยครับ
ใช่ เหลืองทั้งตัวเลย นกสายพันธุ์ที่ชอบกระโดด
ค่ะ
แล้วก็หัวสีดำ
ค่ะ
เป็น blackhead kite 1 ปีมีแค่1 ครั้ง เหลืองมากๆ
ค่ะ
ใช่ เหลืองเลย 20 วันเปิดหน้าร้านอยู่ 2,000
ค่ะ
ตัวละ 2,000 เป็นลูกโทนนะ
ค่ะ
สวยมาก
ตัวเขาก็จะใหญ่ใช่ไหมโครงสร้างก็จะใหญ่
แล้วก็ ใช่ มันเป็นชื่อ Crimson Billy สี Moon Cheek
ค่ะ
สีอารมณ์แบบพาสเทล
ค่ะ
ก็หายากเหมือนกัน น่าเก็บนะ
ค่ะ
เพราะว่าปีหนึ่งมีแค่ครั้งเดียว
ค่ะ นี่
เล่นกล้องด้วย
โอ้
น่ารัก
ยเธอน่ารักมาก โอ้
เลิฟเบิร์ดไม่ขอบตา
ค่ะ
เป็นสีลูติโน่หัวครอบ
สีสวย
ใช่ สีสวย แต่ที่เรารู้คือตัวละ 300 แต่น้องเป็นตัวผู้ทั้ง2ตัวนะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ครอบครัวโอริพากินพาเที่ยวค่ะ คลิปนี้เราอยู่กันที่จตุจักรนะคะ วันนี้เราจะมาอัปเดตราคานกที่ร้านเนยค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งไว้คอยแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยค่ะ
Blackhead Kite สองตัวนี้น้องจะอายุประมาณ 20 วัน
ค่ะ
กำลังตามคนเลย กำลังตามสลิงเลย
<laughs> ค่ะ โอ้คิดว่าจะป้อน
ใช่ แต่ว่ามันน่ารักนะ เวลาโตแล้วอ่ะ เขาจะเป็นนกสายพันธุ์ที่ชอบกระโดด
ค่ะ
แล้วก็หัวสีดำ
ค่ะ
เป็น blackhead kite 1 ปีมีแค่1 ครั้ง
เขาจะมีปีละหนึ่งครั้ง
ใช่ มันเป็นฤดูของเขาค่ะ แล้วก็จะมีตัวนี้นะ ขนเยอะขึ้นมานิดนึง
ค่ะ
อายุประมาณ 40 วันตัวนี้
อันนี้40 วัน
ใช่ 40 วัน
โชว์หน้าหน่อยค่ะ
โอเคครับหน้า
สวยมาก 40 วัน
ค่ะ
ค่ะ ราคาหนูจะขายอยู่ตัวนี้ 12,000 บาท
ราคาตัวนี้ก็คือ 12,000
ใช่ แต่ถ้าเป็นน้องอายุ
ค่ะ
20 วัน
ขอดูหน้าหน่อยสิเนี่ย
อันนี้ 15,000
ค่ะ ถ้าไซส์เล็กราคาก็จะถูกลง
ใช่ใช่ตามไซส์
ค่ะ
แต่ถ้าเขาขนเยอะแล้วก็จะปรับราคาขึ้นนะ
ค่ะ
<laughs> แกล้งกันแล้ว แกล้งกันแล้ว
<laughs> คิดว่าเราจะป้อนไง
ใช่ใช่
ค่ะ
ถึงเวลาป้อนแล้วแหละ
แต่เรายังไม่ได้เช็คเพศนะ
ยังค่ะ ยังค่ะนกทุกตัวในร้าน
ค่ะ
ถ้าตัวไหนเช็คเพศแล้วจะแจ้ง
ค่ะ
ใช่ กล่องนี้นะคะจะเป็นนกแก้วซันคอนัว
ค่ะ
อายุประมาณ 20 วัน
ยังเล็กเลยนะ
ใช่ ยังเล็กอยู่เลย แต่ว่าลุ้นเอานะ มันเหลือง ปลายปีกเนี่ยมันเหลือง
เนี่ย
มันเหลือง
ค่ะ
เหลืองมากๆ
ค่ะ
ใช่ เหลืองเลย 20 วันเปิดหน้าร้านอยู่ 2,000
ค่ะ
ตัวละ 2,000
2,000
มากเลยครับ
2,000 ค่ะ
แล้วยังต้องเนี่ยไปรอลุ้นได้เลยเพราะว่าเหลืองเขาออกเยอะแล้วนะเนี่ย
ใช่ ใช่ใช่ใช่
ค่ะ
แต่ถ้าเป็นกล่องถัดมาน้องก็จะอายุขยับขึ้นมาอีก1 อาทิตย์เป็น 1 เดือนนะคะ
ค่ะ
หน้าร้านจะขายอยู่ 2,200
ค่ะ
2,200 บาท แต่ว่ามีหลายตัวที่ให้เลือกนะ ไม่ใช่ว่ามีแค่นี้
ค่ะ
กล่องนี้ก็มี 2,200 เหมือนกัน
กล่องนู้นด้วย ค่ะ
สำหรับคนป้อน2 เวลาก็ได้2 มื้อก็ได้นะคะ เช้าเย็น
ค่ะ
ใช่ แล้วก็จะเป็นน้องตัวนี้ แต่น้องตัวนี้น่ารักมากเลย สวย หัวปีกสีเหลืองด้วย
<laughs> ค่ะ
2,200 เท่ากันอายุ1 เดือน
ค่ะ
นะคะ ใครสนใจก็สอบถามกันเข้ามาได้นะคะ
มีหลาย
มีหลาย
ค่ะ
กล่อง
ค่ะมีหลายกล่องนะแต่ว่าเดี๋ยวเราโชว์ให้ดูได้แค่บางส่วน
ใช่ใช่ ใช่ มีหลายกล่อง
ค่ะ
กล่องนี้นะคะ เริ่มต้นที่หลักร้อย
ค่ะ
เป็นสี yellow side มีหลายไซส์เลย มีทั้ง 20 วัน 30 วันนะคะ ก็เริ่มต้นตัวละ 800
ตัวละ 800
เป็นสี yellow side นะคะ
ค่ะ
แล้วก็ถ้าเป็นน้อง pineapple
ค่ะ
pineapple จะเป็นสีเขียวอ่อน แล้วก็ท้องแดง
ค่ะ
ขนยังอ่อนๆอยู่เลย ตัวนี้ก็เป็น 900 ราคา
ค่ะ
900 นะคะ แล้วก็ถัดมาจะเป็นสี blue pineapple
บูพายนะครับ
ค่ะ
blue pineapple มี3 ตัว 4 ตัว
อ๋อบูพายมี3 ตัว4 ตัว
ใช่ใช่ ก็ราคาอยู่ตัวละ 1,000 บาท
ตัวละ1,000
ก็ยังถูกครับผมพันเดียวเอง
ใช่ ใช่ รอบนี้มาราคาลงหน่อย
ค่ะ
แล้วก็ crimson ลูกโทนตัวเดียว
ค่ะโอ้ลูกโทน
ตัวนี้ 1,500
1,500
ใช่
ประมาณกี่วันเนี่ยเดือนไหม
ตัวนี้ 20 วัน
อ๋อยังไม่ถึงเดือน
ใช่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 
ค่ะ
แต่น้องเป็นลูกโทนนะ
ค่ะ
สวยมาก
ตัวเขาก็จะใหญ่ใช่ไหมโครงสร้างก็จะใหญ่
แล้วก็ ใช่ มันเป็นชื่อ crimson billy
ค่ะ
เนี่ยท้องจะสีแดง
ตัวนี้ก็คือ 1,500
เวลาโตแล้วสวย ใช่
ค่ะเขาน่าจะคอกเดียวกันนะเนี่ย
อันนี้คอกเดียวกัน
แล้วก็มีน้องเล็กสุดเลยเนี่ยค่ะ
ใช่ คอกเดียวกัน อันนี้พี่ตัวนี้
พี่สุด ใช่
แล้วก็มาตัวนี้ แล้วก็มาตัวนี้
เป็นคอกเดียวกัน
แล้วก็อันนี้จะเป็นสี Yellow Side Dilute
ค่ะ
ไม่รู้ว่าเพื่อนๆเคยเห็นกันไหม เนาะ
ค่ะ
แต่จะบอกว่าสีสวยมาก แล้วก็ค่อนข้างหายาก
ค่ะ
ใช่ค่ะ มันจะไม่ค่อยมีมา แต่ราคาไม่แพงนะ หลักพันเอง
ค่ะ
เปิดในคลิปนี้เลยแล้วกัน 2,500
2,500
ใช่ 2,500 ค่ะ
ค่ะ
นะคะ
อายุประมาณเท่าไหร่เนี่ย
น้อง1 เดือนแล้วค่ะ
1 เดือนนะอันนี้อ๋อ
ใช่ สีทองเขาแดงมากๆเลยนะคะพี่
คิดว่าจะป้อนเหรอลูกหืม
ใช่ใช่นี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 ่ดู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 
ค่ะ
แดงพอไหม
<laughs>
คอกเดียวกันไหมครับ
สองตัวนี้ข้อเดียวกันค่ะ
ค่ะคอกเดียวกันนะ
พี่น้องกันพี่น้องกัน
ค่ะ
ต่อมานะจ๊ะ จะเป็นสี อันนี้เป็น sun cheek
ค่ะ
sun cheek ก็ค่อนข้างหายาก
ค่ะหายากอยู่
ไม่ค่อยมีน้อยมาก
ค่ะ
sun cheek สีเขาจะออกเหลืองหางแดง แล้วก็ท้องแดง
ค่ะ
ปากเขาจะเป็นสีขาว
ค่ะ
น้องอายุ1 เดือน
ค่ะ
เปิดราคา
เลยหยิบขึ้นมานิดหนึ่งได้ไหม
ได้
โชว์ความสวยนะ
โชว์ความสวยอ่ะ
<laughs> นี่ค่ะ
โอ้ดูปีกเลยครับ
หางแดง ค่ะ
เนี่ย
อ๋อค่ะ
ไหม ทองแดง
4,500
ใช่ 4,500
ค่ะ
ส่วนตัวนี้เป็นสี moon cheek
ค่ะ
สีอารมณ์แบบพาสเทล
ค่ะ
ก็หายากเหมือนกัน
ค่ะ
เนาะตัวนี้
ดูหางเขาสิคะ
หางออกสีชมพู
เนี่ยค่ะ
ชมพูอ่อนๆน่ะ
เนี่ย
เนี่ยดูดิ
หางเขาต่างกันเลยนะอันนี้ออกแดงๆนะอันนี้ออกชมพูอ่อนๆ
ใช่ อ่ะดูตัวนี้ ให้ดูตัวนี้กับตัวนี้
ค่ะ
คือแบบ ว้าว
นี่ค่ะความสวย ราคาเท่ากันไหมเนย
5,000ตัวนี้ 5,000ตัวนั้น4,500
5,000 ค่ะต่างกันนิดนึง
ใช่ ใช่
ค่ะอันนี้แล้วแต่ที่เราจะชอบนะคะ
อันนี้น้องจะเพิ่งมา
ค่ะ
แล้วก็ไซส์เขาจะเล็กกว่า
ค่ะ
รอบเมื่อกี้ อันนี้ สี yellow side dilute
ค่ะ
สวยมาก
ตัวนู้นด้วยไหมนะ
ใช่ใช่ใช่
เนี่ยค่ะ
สวยมาก
ค่ะ
เนาะ3ตัว แล้วก็อันนี้จะเป็นสีมิ้นท์น่ะ
มิ้นท์เหรอครับโอ้
สวย
ไม่รู้ว่าลูกค้าหรือว่าเพื่อนๆในคลิปอ่ะเขาจะดูออกไหม
ค่ะแต่สีเขาก็เริ่มออกบ้างนะ
เป็นสีมิ้นท์น่ะ เป็นแบบฟ้าแบบพาสเทล
ค่ะ
มิ้นท์หน่อย
ค่ะ
ตัวนี้ แต่สีสวย อันนี้เพิ่งมา
เพิ่งมา
ถ้า 2-3 วันขนน้องก็เริ่มออก น่าจะดูง่ายกว่านี้
น่าจะดูชัดกว่านี้ตอนนี้สีก็เริ่มออกแหละแต่ยังไม่ชัดมาก
ใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่
ค่ะ
อันนี้ 4,500 น่าเก็บนะ
4,500
เพราะว่าปีหนึ่งมีแค่ครั้งเดียว
ค่ะ มีปีละครั้ง
ใช่ แค่ครั้งเดียวเท่านั้น
ค่ะ
แล้วหายาก ไม่ค่อยมีมา
ค่ะ
เนี่ย สีตัวอื่นก็เป็นพวกไดลูทเหมือนกัน
ราคาเท่าไหร่นะถ้าไซส์
2,500
ค่ะแล้วนี่ล่ะคะ
ให้เท่ากับตัวนั้น อันนี้ 3,500
3,500
ใช่ 3,500
ถ้าใหญ่กว่านี้คือเท่าไหร่นะครับ
2,500
2,500
2,500
แต่ละรอบราคาจะไม่เท่ากัน
ค่ะ
นะคะ เพราะว่าเขามาบางที คือนกออกเยอะราคาก็ drop ลง
ค่ะ
ถ้ามีน้อยๆราคาก็จะ ขึ้น
ค่ะ
แล้วแต่
แต่ก็จะอยู่ใน rate ประมาณนี้ค่ะ
ใช่ประมาณนี้ไม่หนีกัน
มีขึ้นมีลงบ้าง
ใช่ใช่ใช่
ค่ะ แล้วแต่ลูกค้าชอบเลยนะคะ เนี่ยแต่ละไซส์ก็น่ารักทั้งนั้นเลยนะ
ใช่ ใช่
ค่ะ
ลองแวะมาชมได้นะคะที่ร้านมีให้เลือกเยอะมาก
ค่ะ
แก้วลินเน็ตสีเหลือง
เหลืองมากเลยครับ
ใช่เหลืองทั้งตัวเลย
ค่ะ
แล้วก็เป็นน้องตัวสีขาว
ค่ะ
สะอาดเกิน <laughs>
<laughs> โอ้ยเหลืองกับขาว
สวยมากเลย
ค่ะ
ปีนี้เพิ่งได้ชุดนี้คอกแรกนะ
อ๋อเพิ่งได้มาคอกแรกเลย
ใช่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 
ค่ะ
สีขาว ราคาอยู่ตัวละ5,000
ค่ะ
ถ้าสีเหลือง4,500
ค่ะ
อืม
สีขาวราคาจะสูงกว่านิดนะคะ
ใช่ใช่ใช่
ค่ะ โอ้กำลังสวยน่ารักกันเลยนะคะ รับไซส์นี้ไปนี่เชื่องเลย
ใช่
ช่วงนี้ ringneck ก็เริ่มออกกันเยอะแล้วเหมือนกันนะ
ใช่ใช่ใช่เริ่มออก
ค่ะ มีหลายสีนะคะ
แล้วสีสูงคนนี้ออกมาหรือยังครับ
ใช่ค่ะ ยังไม่เห็นน่ะ
ยังไม่ได้มาใช่ไหม
ใช่ยังไม่ได้มาก็เลยยังบอกไม่ได้ว่าจะมีมาเมื่อไหร่
ค่ะ <laughs> ค่ะ
ค่ะ เป็นลูกป้อนฟอร์พัดนะ ม
ค่ะ
ี น้องไม่เข้าพวก1หน่วย
<laughs> ค่ะ
เลิฟเบิร์ดไม่ขอบตา
ค่ะ
300 บาท
ไม่ขอบตา 300 ค่ะ
ใช่ 300 บาทและส่วนตัวอื่นเขาเป็นฟอร์พัด มีสีพาสเทลมีสีเขียวมีพวกตาแดงตาดำ
ค่ะ
กำลังซนเลย
ค่ะ
300
300ทุกสี
ใช่
พาสเทลด้วยนะครับ
ค่ะ
จัด ตัดจบหมดเลยจ้ะตัวละ 300ทุกสีใช
ทุกสี 300
่
ค่ะ
ตรงนี้นะคะเป็น เลิฟเบิร์ดไม่ขอบตา
ค่ะ
เป็นสีลูติโน่หัวครอบ
สีสวย
ใช่สีสวยแล้วก็จะเป็นม่วงหัวครอบ
ค่ะ
นะคะ แล้วก็น้องตัวนี้เป็น เขียวหน้าแดง โตแล้ว
โตแล้วเหรอคะ
ใช่โตแล้ว
อุ้ยแต่สีเขานี่แบบว่า คือนวลอะนวลสดมากเลยอะ
สีสด น่าจะอายุประมาณ8 เดือน9 เดือน
ค่ะ
นกสี
พร้อมทำเลยใช่ไหม
ใช่พร้อมทำพร้อมทำ
อ๋อ นี่พร้อมทำแต่สีสวยมาก แล้วสีเขานวลนวล
ใช่ ใช่
ราคายังไงนะคะ
600ค่ะ
600ทุกสี
ใช่ค่ะ
ค่ะ ไม่ขอบตาด้วยนะ
จ้ะ
ค่ะ
ลูกป้อนเลิฟเบิร์ดนะคะขอบตาทั้งหมดเลย
ค่ะ
ชอบซุกน่ะ
<laughs> รวมกลุ่มรวมกลุ่ม
ใช่ น้องจะอายุประมาณ1 เดือนแล้ว
ค่ะ
ขอบตาหมดเลยหัวส้มทุกตัว
หัวส้มเลยนะคะนี้ค่ะ
ใช่ อันนี้ตัวละ300ลูกป้อนเลิฟเบิร์ดขอบตา
ค่ะ ขอบตาตัวละ 300
ใช่ค่ะ ใช่
ค่ะ อายุเท่าไหร่อะคะอันนี้ยังเล็กอยู่เนาะ 1 เดือนนะค่ะ
1 เดือนค่ะ ใช่ค่ะ ตรงนี้นะคะเป็น cockatiel ป้อนเสริม
ค่ะ
แล้วก็วางอาหารไข่ เป็นน้องอายุประมาณเกือบ2 เดือนแล้วค่ะ ป้อน1มื้อ มื้อเช้าแล้วก็วางอาหารไข่ได้เลย
อันนี้ก็ป้อนเสิร์ฟนะตัวใหญ่เนี่ย
ค่ะ
ใช่ค่ะป้อนเสริมเหมือนกัน
เหมือนเลย
ตัวละ900 บาท
ทุกสีนะคะ
ใช่ทุกสีเลยค่ะ 900 900หมดเลย
ค่ะ
ขออาหารทั้งวันกินไม่หยุด
<laughs> กำลังขอเลยนะคะ
ใช่
ไซส์นี้ก็เริ่มหัดบินแล้วนะ
ใช่หัดบินแล้ว
ค่ะ
กรงนี้นะคะเป็น cockatiel นกอายุประมาณ6 เดือน
ค่ะ
นะคะ เป็นนกรุ่น6 เดือน 7 เดือน สีประมาณนี้เลยเป็น white face แล้วก็พวก normal แก้มส้ม
ค่ะ
จ้ะ จะอยู่ราคาตัวละ800 บาท นะคะ มีกรงนี้แล้วก็ มีอีกหนึ่งกรงจะเป็นข้างล่าง น้องก็อายุเท่ากัน6 เดือน 7 เดือน 8 เดือน ราคาเท่ากันเลย ตัวละ800ทุกสี
ค่ะ
จ้า ทุกสีเลย ใครรับคู่ ให้ 1,500 บาท
อ๋อ ถ้ารับคู่ก็จะมีลดไปอีกนะคะ
ใช่ ใช่
หรือ
1,500 บาท
ค่ะ
จ้ะ เอาไปเข้าคู่ผสมพันธุ์ได้นะคะ พวกนี้ สีสวย น้องกรงนี้นะคะเป็นสีกั๊ก ลูติโน
ค่ะ
ก็ตัวละ800เท่ากันค่ะ
ค่ะ
800 2ตัวให้1,500
ค่ะ
ไม่แน่ใจว่าตัวผู้หรือตัวเมียเดี๋ยวต้องเช็คอีกทีหนึ่ง
ค่ะ
นะคะ
เราก็จับตะเกียบได้นะคะ
ใช่ใช่จับตะเกียบได้เลย
ค่ะ
คู่นี้จะเชื่องนะ
นี่เราเปิดกรงถ่ายนะเนี่ย
เชื่อง
เขาไม่ออกนะคะ
ใช่ ใช่เชื่อง
ค่ะ
โตจากลูกป้อนนี่แหละ
แต่สวยมากเลยครับ
แต่ว่าน้องเขาอายุประมาณ4 เดือนนะ
ค่ะ
อันนี้จะเล็กหน่อย จะเริ่มแทะอาหารได้ใช่เล่นน้ำ
น่าจะเล่นน้ำ เล่นน้ำเปียก
เปียกเล่นน้ำ
เริ่มแทะอาหารแล้วนะคะ
ใช่ใช่ใช่
ค่ะ
กรงนี้จะเป็นสี blue pineapple
ค่ะ
แล้วก็มีพวก blue yellow blue normal สี pineapple
ค่ะ
จะมีหลายสี
วิ่ง
วิ่งเร็วมาก
แต่กรงนี้ไม่ได้เช็คเพศนะ แต่อายุนกพร้อมทำแล้ว
ค่ะ
ไข่แล้วด้วย
ไข่แล้วใช่ไหมคะ
นู่นไข่อยู่ตรงนู้น
อ๋อ แอบเห็นมีไข่แล้วอยู่ในสุดนู่นเลยค่ะ มุมนู้นอ่ะ
มุมกรงอยากออกกล้องอะสิ อยากออกกล้องอะสิ
<laughs> กระโดดใส่กล้องเลยค่ะนี้ ค่ะ
นี่นะคะ อันนี้จะเป็นราคาตัวละ 1,800 บาทนะคะ อันนี้ทุกสีเลยนะ
ในกรงนี้ก็คือทุกสี
ในกรงนี้ ใช่
1,800
ใช่
แต่ไม่ได้เช็คเพศ
อายุ 1 ปี ไม่ได้เช็คเพศ
ค่ะ
อายุ 1 ปี
เขาเข้าหานี่คือยังเชื่องนะเนี่ย
มันจับแล้วมันก็
กัดนะ
เนี่ยข้างกรงเนี่ยมันได้อยู่ มันมาหาทุกตัวเลย
อ่า ค่ะ
แต่ว่าเราเอามือเข้าไปอ่ะ เขาก็อาจจะมีกัดนิดหน่อย
กัดไหม
เพราะว่านกเขาไม่ได้เลี้ยงตั้งแต่เด็กมา
ค่ะ ค่ะ
กรงนี้ 1,500
ค่ะ
เพราะว่าเขาเป็นสีเขียว
ถ้ากรงนี้ก็คือ 1,500
อายุเท่ากัน
ค่ะ
1 ปีเหมือนกัน ไม่ได้เช็คเพศเหมือนกัน
ค่ะ
นะคะ มีสี yellow side แล้วก็จะเป็น pineapple ตัวนี้ pineapple 1,500
ค่ะ นกโตพร้อมทำ
พร้อมทำดูท้องสิเนี่ยแดงมากเลย
ค่ะ แดงมากเลย
เนี่ย yellow side เนี่ย
ค่ะ
แกล้งกันแล้วแกล้งกันแล้ว
<laughs>
นกอะครับยิ่งอายุเยอะขึ้นพร้อมผสมพันธุ์หรือทำพันธุ์ในราคาก็จะสูงขึ้นใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ แต่ถ้าสมมติ ถ้ามีใบราคาจะ up กว่านี้
ค่ะ ถ้าเราเช็คเพศให้แล้วพอมีใบราคาก็จะสูงขึ้น
ใช่ ใช่ ถูกต้อง
อันนี้ก็อยู่แล้วแต่ด้วยนะคะ คือไซส์สี
ใช่
แล้วก็การเช็คเพศ
ใช่ ค่ะ
ค่ะ
แต่ถ้ามีใบเช็คเพศแล้วเข้าคู่ นกพร้อมทำราคาก็จะขยับขึ้นไป
ค่ะ ค่ะ
อยู่ด้วยตามแล้วแต่สีของเขาด้วย ตรงนี้จะเป็น sun conure
ค่ะ
นกอายุ3 ปี
3 ปี
ใช่3 ปีแล้ว แต่ว่าน้องไม่ได้เช็คเพศนะคะ
ค่ะ
ไม่ทราบเพศ แต่อยู่คู่กันเนี่ย ถ้าลูกค้าเอา คู่นี้ ยกคู่นะ 7,000
ยกคู่ 7,000
ยก 2 ตัวแต่ว่าไม่ทราบเพศ
ค่ะ
มาอายุ3 ปี
จริงๆ sun conure เขาเริ่มผสมพันธุ์ให้ไข่ตอนอายุเท่าไหร่
4-5 ปี ถ้านกอายุสมบูรณ์
อัน ค่ะ
ใช่
เสียงเขาดังนะ sun เนี่ย
แต่สีสวยนะ
ค่ะ ใช่แต่สีสวยอยู่
สองตัวนี้เขาก็คือ sun conure เหมือนกันนะคะ แต่ว่าน้องอายุ3
ค่ะ
เดือน กินเองได้แล้วไม่ต้องป้อน
ค่ะ
กินอาหารไข่แล้วก็อาหาร13 อย่าง เลี้ยงแบบถามว่าเชื่องไหมน้องพอจับเล่นได้นะ
ค่ะ
ไม่จิก
ค่ะ
ไม่กัดจับเล่นได้เชื่องพอสมควร
ยังพอเล่นได้บ้าง
ใช่ยังพอเล่นได้บ้างมาเร็ว
ค่ะ
ดูสิไม่ยอมขึ้นมือต้องเอาไปฝึกสักนิดนึง
ค่ะ
นะแต่ว่าอันเนี้ยไม่ทราบเพศนะคะ เปิดอยู่ตัวละ 2,500 บาท
2,500
ใช่ 2,500 บาท
ค่ะ
ทั้ง2ตัวเลยจ้ะตรงนี้นะคะเป็นนกแก้วมอง เล่นกล้องด้วย
โอ้
น่ารัก
ยเธอน่ารักมากโอ
แต่ว่าน้องไม่เชื่องนะ
้ อ๋อไม่เชื่อง
ใช่
ค่ะ
เขาสวยมาก ขนนี่เนียนกริบ
ใช่ มองอ่ะถ้าเราฝึกเขาตั้งแต่เล็กๆอ่ะเขาพูดได้นะคะแล้วเขาน่ารักมากค่ะสำหรับตัวนี้เรายังไม่ทราบเพศนะคะ
ใช่พูดได้ ใช่ ใช่ค่ะ ยังไม่ทราบเพศตัวนี้
ค่ะ
แต่ว่าบ้านไหนมีอยู่แล้ว เอาน้องไปเป็นเพื่อนได้นะ
ค่ะ
ใช่ อายุประมาณ1 ปี แต่ว่าน้องไม่เชื่อง
ค่ะ
ใช่
ราคาประมาณเท่าไหร่คะ
ตัวนี้ 9,000 ค่ะ
ตัวละ 9,000
ใช่
ค่ะ เขาน่ารักนะคะ
ใช่ น่ารัก
เลี้ยงตั้งแต่เล็กๆเนี่ยค่ะ รับรองเชื่อง พูดเก่งด้วยใช่ไหมเราอ่ะฮะ พูดเก่งใช่ไหมอ่ะจะแงบเก่งหรือพูดเก่งคะอ่ะ <laughs> หวงค่ะ
ห่วงห่วง ตรงนี้นะคะเป็นนกแก้วคิมสันบิลลี่
ค่ะ
ท้องเขาจะเป็นสีแดง แต่ว่าตัวนี้อายุ1 ปีแล้วไม่ทราบเพศนะ
ค่ะ
น้องขนแบบสีแดงมาก อายุประมาณ1 ปี
ค่ะ
ตัวละ 3,000
ตัวละ 3,000
แต่ว่าน้องไม่ทราบเพศ
ค่ะ
ใช่
ถ้าลูกค้ารับแล้วอยากที่จะทราบเพศนี่ทางร้านรับเช็คเพศไหมคะ
เช็คได้แต่ว่าลูกค้าต้องลุ้นนะ
จ้ะ
ค่าตรวจตัวละ 350
ตัวละ 350 นะคะ
ใช่ มาต่อตรงนี้นะคะ เป็นเลิฟเบิร์ดขอบตานะคะ สีสด
ค่ะ
มีทั้งปากแดง ปากขาว มีให้เลือกหลายสีเลย น้องอายุประมาณ 8 เดือน
ค่ะ
8 เดือน 10 เดือนอยู่รวมๆกันนะ แล้วก็ราคาตัวละ 300
ตัวละ 300
ทุกสีเลยค่ะ
ค่ะ
จะมีขอบตา มีกรงนี้ ก็ราคาเดียวกันเหมือนกันนะคะ
ค่ะ
300 เหมือนกัน
ขอบตาไม่ขอบตาก็คือ 300 เหมือนกัน
ใช่ใช่
ค่ะ
จ้ะ สีสวยนะ กรงนี้ก็จะเป็นไม่ขอบตา
ค่ะ
อายุ 5 เดือน
5 เดือน
ใช่ 5 เดือนเอง
ค่ะ
นะคะ สีก็จะลอกนกคือ 5 เดือนเขาจำเป็นสีอ่อนอยู่
ค่ะ
ถ้าครบ1 ปีสีเขาจะแบบว่าสด
จะสดกว่านี้นะ
ใช่ สีจะสด
ค่ะ ตอนนี้สีอาจจะยังไม่ค่อยสดเท่าไหร่นะคะ
ใช่ กรงนี้นะคะ น้องจะเป็นเลิฟเบิร์ดไม่ขอบตา อายุเท่ากับกรงเมื่อกี้ที่ก่อนหน้านี้เลย
ค่ะ
5 เดือนเหมือนกันค่ะ ราคาก็300เท่ากันนะคะกรงนี้
ค่ะ
มีทั้งตัวผู้ตัวเมียลูกค้าสามารถให้เลือกได้นะจับเป็นเข้าคู่ได้เลย
เลิฟเบิร์ดวันนี้ก็ถือว่ามีเยอะนะคะ มีหลายกรง
ใช่ค่ะ ใช่
มีทั้งขอบตาและไม่ขอบตา
จ้า อันนี้ถัดมาก็เลิฟเบิร์ดไม่ขอบตาเหมือนกันนะคะเป็นสีพาสเทลสีม่วง
ค่ะ
แล้วก็มีสีเขียว ราคาตัวละ300เหมือนกันค่ะ
ก็คือตอนนี้เลิฟเบิร์ดขอบตาและไม่ขอบตา ถ้าเป็นนกโตขึ้นมาก็คือ300เหมือนกันหมดเลย
ใช่ใช่ค่ะ
เลือกได้ทุกสีเลย
ใช่ค่ะ
ค่ะ
จ้า กรงนี้ก็เหมือนกันนะคะ ไม่ขอบตาเหมือนกันเลย ตัวละ300เหมือนกัน
ค่ะ
จ้ะ ถ้าลูกค้าอยากมาดูหน้าร้าน แวะมาชมได้เลยนะ
ค่ะ
มีหลายกรงมากและน่กรอบนี้มาคือสวย
ใช นกเยอะมากค่ะ
ใช่
ขอบตาไม่ขอบตาก็คือ 300เหมือนกันเลยค่ะ
มี ใช่ มีมากกว่าในคลิป
ค่ะ
กรงนี้นะคะ เป็นนกแก้วฟอร์พัดนะคะ มีสีเขียว สีฟ้า เข้าคู่แล้วนะกรงนี้ก็คือตัวผู้ตัวเมียก็มีนะคะ
ค่ะ หมายถึงว่าเขาเริ่มจับคู่กันบ้างแล้วใช่ไหม
ใช่เริ่มจับคู่แล้วใช่ใช่ใช่อายุก็ประมาณ6
ค่ะ
เดือน7 เดือน
เอ๊ะแต่น้องนิ่งมากเลยตอนเนี้ย <laughs> ค่ะ
ใช่ ใช่ใช่ ตัวละ300
ตัวละ 300
ใช่ตัวละ300
ค่ะ เริ่มจับคู่กันแล้ว
ใช่ ใช่ มีทั้งตัวผู้ตัวเมียเลยค่ะ
ค่ะ
ตรงนี้นะคะเป็นฟอร์พัดเหมือนกันนะ แต่ว่าสีเขาเรียกอะไรหนูไม่รู้ แต่ว่าหนูที่รู้ๆคือ300
<laughs> หนูมั่นใจมากเลยสีอะไรหนูไม่รู้
หนูไม่รู้
<chuckles>
แต่ที่รู้ๆคือตัวละ300แต่น้องเป็นตัวผู้ทั้ง2ตัวนะ
ค่ะ ค่ะ
แต่ถ้าลูกค้าชอบ เก็บเลยค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยว
ตัวผู้ทั้งคู่
ใช่
300
ใช่ แต่สีอะไรไม่รู้นะ
ค่ะ
เรียกไม่ถูกอ่ะ
<laughs>
มันเยอะจัดอ่ะ
นกโตพร้อมทำไหมเนี่ย
พร้อมทำเลยค่ะ
ค่ะ
พร้อมทำเลย ตรงนี้ก็เป็นฟอร์พัดเหมือนกันนะคะ สีสวยเหมือนกัน
ค่ะ
ตาแดงด้วย เป็นสีพาสเทล
ค่ะ อ๋อ ทั้งสองไหมหรือว่าตัวซ้าย
ตัวซ้าย สีฟ้าตาแดง
เห็นตัวซ้ายค่ะ
แต่ว่าตัวนี้ตาสีดำ
ค่ะ
ตัวละ300 อายุเท่ากันเลยนะกับกรงก่อนหน้านี้
300เหมือนกัน ค่ะ
น้องก็อายุประมาณ6 เดือน7 เดือน5 เดือน คือรวมๆกัน
ค่ะ
แต่ว่าส่วนมากจะจับคู่แล้ว ถ้าน้องอยู่เป็นคู่กรงละคู่กรงละคู่ อันนี้จะเป็นตัวผู้ตัวเมียเลย
ค่ะ
นะคะ อันนี้คือฟอร์พัส สี blue
ค่ะ
ธรรมดา
ค่ะ
ตัวละ300อันนี้ตัวเมียหมดเลย3ตัว
อ้าวมีสามแล้วคะนะ <chuckles> มองไม่เห็น
ใช่3ตัว ไอ้ข้างในมันตัวสี
สีขาว
ขาว
ใช่ไหมอ่ะโอ้ยไม่คิดไม่เห็นนะว่ามีสามนึกว่าสอง
ใช่สีขาว ตัวเมีย
ค่ะ
หมดเลย3ตัว
ก็คือราคาเดียวกัน
ใช่300
ค่ะ
ถูกกว่านี้ไม่มีแล้วจ้า กรงนี้นะคะ น้องจะเป็น green cheek สี yellow side กับ pineapple น้องจะป้อนเสริม
ค่ะ
กินเองได้แล้วแหละ วางอาหารไข่ไว้
ค่ะ
สำหรับคนไม่มีเวลาป้อนเอาไปได้เลยค่ะ
ค่ะ
มารับน้องได้เลย ตัวนี้จะตัวละ 1,000 นะคะ เชื่องจับเล่นได้น้องไม่กัด
ค่ะ
นะคะจ้ะ
ร้านเนยก็จะเปิดทุกวันไหมคะ
เปิดทุกวันค่ะ ตอนนี้เปิดทุกวัน
ค่ะ
เปิด 10 โมง ปิดประมาณ 6 โมง ไม่เกินนี้
ค่ะ
แต่
สามารถที่จะอัปเดตได้ที่เพจ
ใช่ค่ะ เป็นเพจร้านเนย
ค่ะ ค่ะ
นะคะ สามารถเข้ามาสอบถามได้เลย
ร้าน
ใช
ค่ะ
่
ร้านเนยก็จะอยู่ตรง JJ มประตู 4
ใช่ค่ะ
ถ้าออกจาก JJ มประตู 4 มาตรงมาก็คือร้านเนยเลย
ใช
ต่อนนี้ร้านก็คือจะเปิดทุกวัน
ใช่ค่ะ
ค่ะ ทางเพจก็จะมีการอัปเดตนกเรื่อยๆนะคะ
เปิดทุกวัน ใช่ค่ะ
นอกจากนกนะคะ ร้านเนยก็จะมีพวกอาหารค่ะ แล้วก็มีพวกวิตามิน มีครบหมดเลยนะค่ะอุปกรณ์การเลี้ยงการเล่น
ใช่ ค่ะ
มีรังเพาะด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะมีทุกอย่างเลยสำหรับเกี่ยวกับนก
ค่ะ ค่ะ
นะคะ ลูกค้าสนใจสอบถามวิธีการเลี้ยงหรือว่า
ค่ะ
เป็นอาหาร หรือว่าประเภทนกก็สามารถดูการอัปเดตได้ที่หน้าเพจเป็นเพจร้านเนยนะคะจ้ะ
ค่ะ ค่ะ คลิปนี้เราก็พาชมนกที่ร้านเนยกันแล้วนะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งไว้คอยแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยค่ะ ขอให้ทุกคนมีความสุขกับทุกๆวันนะคะ แล้วพบกันคลิปต่อไปค่ะ บ๊ายบาย